ผมกิติศักดิ์เฮงเจริญครับ เป็นพ่อของน้องซันเดย์
สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องซันเดย์นะคะ ชื่อสมิตา ชื่อเล่นชื่อโอค่ะ ก็ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสื่อสารใช้กันทั่วโลกนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนไปเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะสามารถใช้ภาษา ได้ทุกประเทศนะคะ แล้วก็มีความเป็นมาตรฐานนะ
ครับคือตัวของภาษาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่า ภาษาเดียวในชีวิต เวลาเด็กโตขึ้นมันไม่พออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามหาภาษาที่สอง ก็คิดว่าทุกคนก็เชื่อว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ใช่นะครับเราก็เลยเลือกนะครับแล้วก็บังเอิญน้องก็ให้ความร่วมมือด้วยในการที่จะ เรียนนะครับแล้วก็ตั้งใจมากที่เขาจะที่ฝึกฝนภาษาอังกฤษทุกวันครับ
รู้จักดูเห็นในเพจเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็ดูรีวิว แล้วก็ดูหลักสูตรการสอนว่ามีหลักสูตรการสอนอย่างไร มีเลเวลไหนบ้าง ซึ่งดูแล้วน่าสนใจก็เลยให้น้องลองมา test แล้วก็การมา test เนี่ยค่ะ ก็จะมี teacher เขาจะ test น้องก่อนว่าน้องอะ เรียนอยู่ในระดับไหนได้ประมาณแค่ไหน แล้วก็เลือกเลเวลที่เหมาะสมกับน้อง
วันนั้นเนี่ยหลังจากทำ assessment เสร็จเนี่ยผมมีโอกาสได้เข้ามานั่งคุยกับ ครูที่ทำการ test ด้วยนะครับแกก็ประเมินให้ฟังนะครับว่าน้องพื้นฐานเป็นยังไงแล้วก็มีความสนใจนะให้ความร่วมมือไหมชอบไหมนะครับกับ assessment ปรากฏว่าน้องเนี่ยตอบสนองค่อนข้างดีนะ feedback ก็โอเค แล้วก็ณวันนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าน่าจะโอเคอยู่แล้วแต่เราก็กลับไปถามตัวน้องเขาเหมือนกันว่า เขารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า feedback ค่อนข้างดีครับเราก็เลยคิดว่าน้องน่าจะมีความสุข
อืม ใช่แล้วเขารู้สึกว่าพอเขาเข้ามาเขาชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วแล้วดูสิ่งแวดล้อม ใน I Can Read นะคะน้องเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยที่นี่น่าเรียนแล้วก็บรรยากาศแล้วก็ได้คุยกับ teacher เขาโอเคกับ teacher ด้วย ค่ะ
คือโดย เนื้อหาของ I Can Read เนี่ยผมดูเลเวลที่เขาสอนนะฮะเนื้อหาเนี่ยเขาจัดตามเลเวลตามตัว assessment ที่เด็กทำนะครับผมเชื่อว่าด้วยหลักสูตรของตัว I Can Read เองเนี่ยมันเหมาะกับความรู้ที่เด็กแต่ละคนมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราเองเนี่ยสามารถคุยกับผู้สอนหรือทางสถาบันได้เหมือนกันว่าเราต้องการให้ ทางผู้สอนเนี่ยเขาเน้นลูกเราเนี่ยไปในหัวข้อไหนอย่างยกตัวอย่างว่าตัวน้องเองเนี่ยต้องการเน้นในเรื่องของ
ในทิศทาง
grammar นะครับเขาไม่มีปัญหาในเรื่องของการพูดนะไม่มีปัญหาเรื่องของการฟังแต่เขามีปัญหาเรื่องการ grammar กับการเขียนเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเขาก็จะโฟกัสนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องเหล่านี้ซึ่งเราคิดว่าเราต้องการให้ครูเนี่ยเสริมให้ครูก็ตอบสนองเราค่อนข้างดี
คือเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะในส่วนของเรื่อง grammar นะคะแล้วก็ในเรื่องของ vocab เขาได้คะแนนดีขึ้นแล้วก็ หลักการเรียงประโยค grammar เขาทำได้ค่อนข้างดีขึ้นอย่างชัดเจนซึ่งคุณแม่ก็ถามน้องว่าหนูมาเรียนที่เนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูได้อะไรมากขึ้นกว่าโรงเรียนที่หนูเรียนประจำน้องเขาพูดชัดเจนและตอบได้ทันทีเลยว่าหนูได้ grammar แล้วก็ได้ vocab ซึ่งตรงนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยตัวน้องพูดเองเลยค่ะ
คืออย่างที่คุณแม่พูดเนี่ยมันเป็นในส่วนของตัวประเมินผลด้วยการสอบนะครับแต่ว่าผมเนี่ยประเมินน้องเนี่ยด้วยการที่พูดคุยว่าเขารู้สึกมีส่วนร่วมกับชั้นเรียนหรือเปล่าเขารู้สึกมีส่วนร่วมกับครูหรือเปล่ามีส่วนร่วมกับสถาบันหรือเปล่าเขามีความสุขกับการเรียนหรือเปล่าผลตอบสนองค่อนข้างดีครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานนะที่ทาง
อืม
iCanRead เนี่ยช่วยให้เด็กหลายๆคนที่เรียนที่นี่เนี่ยอยากจะเรียนนะฮะแล้วก็มีความตั้งใจจะเรียนอยากจะมาเรียนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ผู้ปกครองอาจจะต้องพิจารณาคือเรื่องนี้ ครับ ตัวของน้องเองเนี่ย จริงๆเขาไม่ได้มีความรู้สึกนะด้วยความที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องแข่งขันเขารู้สึกแค่ว่าเขาเรียนที่โรงเรียนสอบเสร็จกลับบ้านสอบเสร็จปิดเทอมก็คือจบแต่ณวันนี้เนี่ยเราก็พยายามหาข้อสอบนอกนะการสอบข้างนอกนะโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยหาเนี่ย ปีนึงผมว่าสอบ เกือบ10รายการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว ASMOP นะฮะ ASMO นะฮะแล้วก็มี Thailand English Speech Contest นะครับแล้วก็มี
อืม Spelling Bee
Spelling Bee นะครับซึ่ง
T-SET สสวช นะคะส่วนใหญ่ที่น้องแข่งก็คือจะแข่งลงสนามสอบเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ได้เหรียญมาเกือบเกือบทุกเหรียญการที่มาเรียนใน iCanRead นะคะช่วยน้องได้เยอะ
คือ
ในเรื่องนี้ด้วย
ในข้อสอบเนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็น part อยู่แล้วนะครับว่า part นี้เป็นเรื่องของเนื้อหาบทความนะครับเป็นเรื่องของคำศัพท์เป็นเรื่องของ grammar นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา บางสถาบันการสอบเนี่ยเขาบอกคะแนนเราเลยนะครับว่าในส่วนไหนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่พบว่าในส่วนของที่เราด้อยในปีที่แล้วเนี่ยมันดีขึ้นนะครับมันเลยทำให้จากเหรียญเงินเขาอาจจะกลายเป็นเหรียญทองในปีนี้นะครับ
อ่อนกว่านั้น อืม ในส่วนของที่เขาอยู่โรงเรียนนะคะพวกกิจกรรมที่น้องได้มีส่วนร่วมเขาก็จะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเกี่ยวกับเวลามีกิจกรรมพูดที่เป็นภาษาอังกฤษหรือไปพูดหน้าเสาธงหรือไปพูดในวัน
อาจารย์
รับเกียรติบัตรเรียนดีอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะได้เป็นตัวแทนไปพูดแล้วก็
ในวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียนก็ได้คะแนนค่อนข้างโอเคนะครับ
ใช่ ก็คือประทับใจในส่วนของฟรอนต์
ต้อนรับ
<laughs> เขาก็จะอธิบายรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง คือตรงส่วนนี้มันก็มีส่วนทำให้เราตัดสินใจว่าข้อมูลชัดเจนสถานที่น่าเรียนไหมค่ะแล้วก็ teacher Teacher ที่นี่เป็นกันเองแล้วก็มีอะไรก็ feedback คุณพ่อคุณแม่ได้โดยตรงแล้วก็มีอะไรที่ต้องเสริมให้น้องบ้าง teacher ก็จะบอกว่าอะไรควรพัฒนาบ้างแล้วในส่วนของตัวหลักสูตรดีอยู่แล้วค่ะหนังสือก็เข้มข้นอยู่ค่ะ
คือตัวของสถาบัน iCanRead เองเนี่ยตอบสนองผู้ปกครองได้ดีนะครับก็อะไรที่เรา นำเสนอหรือว่าเราต้องการให้ปรับปรุงเนี่ยก็ตอบสนองเราค่อนข้างดีและผมเชื่อว่าสิ่งที่ตอบสนองเราปรับปรุงเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองท่านอื่นนะแล้วก็น้องๆรุ่นถัดไป คือต้องบอกว่าสถาบันที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มีเยอะมาก
มีเยอะใช่
มีเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีทางเลือกกับผู้ปกครองเยอะมากเราเองเนี่ยก
เราก็ เคยเรียนที่อื่น็มา
ให้น้องเขาเรียนมาหลายที่เหมือนกันด้วยวัยที่เติบโตขึ้นนะครับบางที่สอนดีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเนื้อหาจะไม่ได้ตอบสนองในวัยที่เขาโตขึ้นแล้วนะครับเราก็ต้อง move นะฮะมาซึ่งเราก็เปรียบเทียบนะเราก็เทียบแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวของสถาบัน iCanRead เนี่ย น่าสนใจสำหรับผู้ปกครองท่านอื่นทุกๆท่านนะครับแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้เก่งในวันเดียวนะครับเราอย่าไปคิดว่าทำไมลูกเราวันนี้ ยังไม่ได้เท่าลูกคนอื่นนะครับเราลองมาดูหลักสูตรเขานะหลักสูตรของ iCanRead ดูเพราะว่าเขาปูพื้นฐาน นะครับเพื่อให้ลูกเราเนี่ยโตไปในระยะเวลาที่เหมาะสมในเนื้อหาที่เหมาะสมกับเขา
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกมีความสุขกับการเรียน ไม่เรียนช้าเกินไปไม่เรียนเร็วเกินไป นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่น้องเนี่ย บอกบ่อยมากนะครับว่าเพื่อนในห้องเนี่ย คุยกันรู้เรื่องพูดภาษาเดียวกันตอบสนองต่อครู ในระดับใกล้ๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องก็จะ move on
ไปพร้อมๆกัน
ได้ไวนะครับ
อืม